สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องเพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมอายนะครับ <laughs> ไม่ได้เล่นหลายวันนะ ไม่ได้เล่นมาสี่วันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา มาเริ่มเลยวันนี้นะครับ ด่านคฤหาสน์เราเล่นผ่านไปแล้วนะครับ จะเล่นเป็นด่านโรงพยาบาลนะครับ ปรับเป็นฝันร้ายเลยนะครับ มันจะได้แบบว่าไม่ง่ายเกินไปนะครับ โอเค บอกเลยว่าเล่นยากมากๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ เราเล่นแบบสองรุมหนึ่งนะครับ ผีชาลีแล้วก็ผีกระสือนะครับ แล้วอีกอย่างมันไม่ใช่ด่านที่ผมถนัดด้วยนะครับ ด่านที่ถนัดผมก็ด่านคฤหาสน์นะครับ <laughs> เล่นประจำนะครับ เล่นจนแบบรู้หมดแล้วนะครับ ด่านนี้ผมก็ จะให้ผมจะเล่นให้เต็มที่ที่สุดแล้วกันนะครับ มาแล้วนะครับ ต้องรีบวิ่งแล้วนะครับ เขาเข้าไปไหนอะ
อืม
เข้าไปไหน
ไม่รู้เขาไปออกไปข้างนอกแต่ไม่รู้วันไหนก็ได้หรอก
อ๋อ
เขายังอยู่ไม่อยู่ ตอนครอบครัวเอาอันนั้นเย็บไปด้วย
ไปมาแล้วครับ ครับรีบไปรีบไป เฮ้ยผมเก็บไม่ครบมะเนี่ย จริงมันต้องมีหกมะเนี่ย ตรงไหนวะที่ผมยังไม่ได้เก็บนะครับ มาแบบ ออกไปก็น่าเจอมั้ง ตรงไหนวะที่ไม่ได้เก็บ ตรงไหนนะ เดี๋ยวนะ หรือว่ามันมีแค่ห้าวะ ผมก็ลืมไปแล้วเนี่ย ไม่ได้เล่นนานนะครับ เฮ้ย อืม เกือบไปนะครับ อ้าว เข้ามาได้ยังไงเนี่ย <laughs> ถ้าตกใจหมดเลยนะครับ อีกรอบอีกรอบหนึ่ง ถ้าอีกรอบหนึ่งไม่ผ่านก็พอแค่นี้นะครับ <laughs> เอาไว้เล่นวันหลังนะครับ มาแล้วมาแล้ว วิ่งดีครับรออะไร ก็มันเข้ามาได้ยังไงวะ หรือว่ามันเข้ามาพร้อมเรานะครับ ก็น่าจะเป็นไปได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะดูให้แน่ใจนะครับ จะได้แบบ หรือว่ามันมีห้าอยู่แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวดูครั้งนี้นะครับ เสียงโหยหวนมากนะครับ เจ๊ เดี๋ยวรอเสียงหาย น่าจะดีที่สุดนะ โอเค เสียงหายไปแล้ว โอ้ เดี๋ยว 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 อันนี้น่าจะเป็นสมองนะครับ อันนี้เป็น เอ็กซเรย์เหรอ กระดูกหักอะไรมันเนี่ยเหรอ กระดูกคอหักอะไรมันนี่ใช่ไหม เกี่ยวไหม มาแล้ว มาแล้วนะครับ โอ้ ผมชอบอ่ะ แบบ ดูขลังดีเนาะ กระดูกอะไรพวกเนี้ย กระดูกมนุษย์มันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย จริงด้วยครับ ผมเก็บไม่ครบจริงๆด้วยนะครับ <laughs> จริงๆมันต้องมีหกอะถูกแล้ว จะไปด้านบนหรือด้านล่างดี จริงๆไปตรงไหนก็ไม่ค่อยปลอดภัยหรอก ไปด้านล่างแล้วกันเนาะ โอ้โห เสียง เสียงใกล้มากนะครับ เดี๋ยวซ่อนก่อนแป๊บ เดี๋ยว ซ่อนตรงนี้ก็น่าจะเนียนอยู่มั้ง อ้าว เนียนตรงไหนวะ <laughs> ไม่เนียนนะครับ เรียบร้อย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ผมอาจจะ ทำคลิปจบไวหน่อยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้กับผมนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย